ตัด นัดทำอะไรลูก หุย มาพัทยาหน่อยเร็วมานี่มานี่มานี่ ตัด นายตัดมานี่ ตัดครับ มานี่เร็วมานี่เร็ว ไหนไปไหนไหน ไหนจะเอาอะไรครับ
ไม่
เออป่าเดี๋ยวย่าพาไปเอาป่ะ
ไม่
ไปใส่รองเท้าก่อนรองเท้าอยู่ไหน ใส่รองเท้าก่อนเร็ว เดี๋ยวย่าพาไปเร็ว มารองเท้ามา เร็วเร็วเร็ว ให้นางใส่ให้ให้นางใส่ให้ ไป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  เดี๋ยวย่าเปิดประตูก่อนย่าเปิดประตูก่อน เดี๋ยวย่าเปิดประตูก่อน ไปไป ทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้ ทางนี้ ไป โอ๊ยโอ๊ย อ้าวหัวชนหัวชนโอ้ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเดี๋ยวย่าดูให้ไม่ย่าดูให้มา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 นี่มานี่มานี่ทางนี้โอ้ ดูปลาดิน้องปลา ดอกบัวน่ะดอกบัวสวยไหมลูก สดชื่นรู้สึกสดชื่น ดอกไม้ลูกดอกไม้ นกนกหนุนนกบินไปแล้วนกนก เออ เห็นไหมเห็นปลาไหม อยากได้ดอกบัวเหรอลูก ดอกไม้โลตุสเรียกสิ โลตุส โลตุสแปลว่าดอกบัว โลตุส ดอกบัว พูดตามย่าสิ ตาดในตาด โลตุสแปลว่าดอกบัว ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น ไปหาพ่อไปหาพ่อที่โรงงานปะ ไปนี่ไปช่วยย่าเก็บใบกะเพราปะไปมานี่มา ตัดดูใบกะเพราเนี่ยโอ้โหใบกะเพราสวยจังเลย ใบกะเพราปลูกไว้หน้าบ้านนะคะมีว่านหางจระเข้มีโหระพามีใบกะเพรามีใบแบงลัก แล้วก็ดอกอัญชันนะคะ ที่กะเพราแดงหอมมากเลยค่ะ ดอกอัญชันบำรุงสายตานะคะ กินอาทิตย์ละ4 ดอก 5 ดอกเนี่ยค่ะเอาไปแช่น้ำร้อน ดื่มกินทุกวัน หรืออาทิตย์ละครั้งก็ได้ค่ะจะบำรุงสายตาอย่างดีเลยนะคะ สวยมากค่ะดอกอัญชัน เนี่ยค่ะ ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ไปในตัด ไปหาพ่อดีกว่าไป เดิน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  เดินเดินไปทางนี้ทางนี้ ดูพี่อุดรทำงานเนี่ย โอ้ยช่างดอนขยันขันแข็ง ดูพ่อกำลังทำอะไรครับ พ่อกำลังประกอบขาอ่างทองเหลืองอยู่ เดี๋ยวโตมาหนูจะช่วยพ่อทำงานนะครับ ปะไปได้แล้วปะ มานี่มาลูกมาในตัด ตัดครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยกดกระดิ่งให้หน่อยนะจ๊ะรักนะทุกคนขอให้โชคดีมีชัยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะเจ้าในตัดจอมป่วนน้อย และพ่อเต้ยโอ้ย ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ ยังไม่หยุดยังไม่หยุด ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้มีรักพาทัวร์พาทำนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะเราเจอกันใหม่ค่ะ